สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบ กรกฎาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชียงนี้ขอเสนอ ซานโชแรชฟอร์ดคู่หูที่สมบูรณ์แบบที่สุดในสโมสรของแมนยู โดยเงินนี้ดีลทางซานโชนั้นก็ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เหลือแค่ว่าแข่งขันเสร็จเท่านั้น และก็จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการกันอีกครั้ง และก็ชูเสื้อกันอีกด้วย หลังจากเสร็จศึกยูโร สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ โดยแมนเชสเตอร์อาจจะมีการโจมตีตามลำดับหลังจากเซ็นสัญญากับทางซานโชจากทีมชาติอังกฤษ และที่จะเข้าร่วมเป็นพันธมิตรในอุดมคติสตาร์ของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เตรียมจะเป็นคนแรกที่จะมาถึงตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ที่โอลด์แทฟฟอร์ด โดยแมนยูนั้นอาจจะไม่จำเป็นต้องเซ็นสัญญากองหน้าอีกต่อไปในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากการมาของซานโชคนนี้จากดอร์ทมุนด์แล้ว ซึ่งทางบุนเดสลีกาเยอรมันก็บรรลุข้อตกลงมูลค่ากว่า เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ ขณะที่แข้งวิสปีรายนี้ก็เซ็นสัญญา ห้า ปีจนถึงปี สองพันยี่สิบหก กันเลยทีเดียว โดยมันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีในหน้าร้อนนี้สำหรับทางเอเวอร์เบิร์ตที่ออกไป ซึ่งการทำงานเกี่ยวกับข้อตกลงมาระยะหนึ่งแล้ว โดยนักอมนะผมงานนี้เป็นแฟนตัวยงของผู้เล่นรายนี้ และกำลังมองหาวิธีที่จะทำให้เขาเป็นตัวเลือกที่ดีขึ้น ในขณะที่เขาวางแผนโจมตีต่อไปในฟุตบอลธุรกิจที่กำลังจะมาถึง ด้วยการสัญญาเพิ่มเติมอย่างเช่นราฟาเอลวาราน และก็เอดูอาร์โด กามาวิงกาที่เชื่อมโยงอย่างหนักเลย อาจจะเป็นช่วงหน้าร้อนที่วุ่นวายนี้ก็เป็นได้ แต่อีกตำแหน่งหนึ่งนะผมที่พวกเขารู้สึกปลอดภัย ถูกจัดเรียงไว้ข้างหน้าซึ่งก็คือมาคัสแรชฟอร์ดจะเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน การมาถึงของซานโชนั้นจะเป็นข่าวที่น่าอัศจรรย์ใจสำหรับกองหน้าแมนยูรายนี้ ผู้ซึ่งขอร้องทางฝ่ายบริหารนั้นให้ดึงเขาเข้ามาร่วมทีมให้จงได้ ซึ่งแรชฟอร์ดอาจจะมองย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ด้วยความเสียใจหลังจากที่ได้ยิงไปเพียงแค่ สิบเอ็ด ประตูในฟุตบอลอังกฤษ ถึงแม้เขาจะยิงได้ แปด ประตูในการแข่งขันยุโรปก็ตามที อย่างไรก็ตามความฝันของเด็กหนุ่มวัยสามปีรายนี้ก็หวังว่าจะทำได้ ยี่สิบ ประตูในประเทศเป็นครั้งแรกในอาชีพการค้าแข่งของเขา เมื่อทางซานโชเล่นปีกนั่นจึงเป็นไปได้อย่างแท้จริง โดยเอชที่เกิดในแคมเบอร์เวลไม่ได้เป็นเพียงผู้ทำประตูในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้สร้างสรรค์อีกด้วย โดยทำแอสซิสต์ไปทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ครั้งใน หนึ่งร้อยสี่ เกมในช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่ดอร์ทมุนด์ เขาคนนี้ปรับตัวได้อย่างง่ายดายบนปีกทั้งสองข้างเมื่อวางลูกบอลในตาข่าย ไม่ได้มีหลักฐานใดที่ดีไปกว่าความสามารถของเขา อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ทางแรชฟอร์ดมีความสุขก็คือความจริงที่ว่าแข้งวัยสิบปีรายนี้เป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทของเขาในวงการฟุตบอล ซึ่งการเป็นพันธมิตรกับพวกเขานั้นจะเป็นขวัญและกำลังใจเป็นอย่างมากมายกับทางซานโช ซึ่งได้รับความนิยมในหมู่ผู้เล่นที่เล่นเกมด้วยกัน ความสัมพันธ์ที่เบ่งบานจะเป็นข่าวดีสำหรับทางปีศาจแดง เท่านั้นยังไม่พอยังสามารถเห็นประโยชน์ได้อีกหลายอย่างในหลายปีข้างหน้าต่อจากนี้ ไม่แน่นะผมอนาคตสองคนคนนี้อาจจะเป็นคู่หูตีนระเบิดก็เป็นได้ยังไงซะก็ฝากความหวังไว้กับเขาทั้งสองคนนี้กันด้วยกันแล้วกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เจ็บจี๊ดเลยกูตัวเหน็บหนึ่งแข้งแมนยูไม่ได้เก่งอะไรเลยนะ โดยงานนี้ทางจิโบกูตัวไดดานทีมชาติเบลเยียมพูดในเชิงที่ลือมาว่าอองโทนี่มาสยานหัวหอกของทางแมนยูไม่ใช่นักเตะระดับสตาร์แมนยูแม้แต่นิดเดียวโดยเขาพูดอย่างนั้นในช่วงร่วมกิจกรรมถามตอบยานเฟรตองเกน โดยจิโบกูตัวผู้รักษาประตูทีมชาติเบลเยียมของทางมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีลาลิกาสเปนกล่าวในเชิงที่บอกว่าอองโทนี่มาสยานกองหน้าแมนแมนยูไม่ใช่นักเตะที่เก่งหรือโด่งดังอะไรมากมายเลย หลังจากทำผลงานได้โดดเด่นในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ด้วยการทำไปทั้งหมด สิบเจ็ด ประตูจากการลงเล่นทั้งหมดในลีก สามสิบสอง นัดมักซิยานคนนี้ก็ฟอร์มตกอย่างหนักในซีซั่นล่าสุดด้วยการทำได้เพียง สี่ ลูกจากทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดในลีก ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาโดนหลายฝ่ายตำหนิอย่างหนักรวมไปถึงมีข่าวลือมาว่าอาจจะโดนแมนยูโละออกจากทีมไป ทั้งนี้ไม่นานมานี้ครูโตนั้นได้ร่วมกิจกรรมการถามตอบกับทางยานเฟตองเกนกองหลังเพื่อนร่วมทีมโดยตอนแรกเฟตองเกนนั้นก็บอกให้อีกฝ่ายพูดถึงชื่อนักเตะชื่อดังสามคนที่จะไม่ได้ลงเล่นในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ซึ่งครูโตนั้นก็ตอบว่าเซอร์คิโอ รามอส แล้วก็เอออืมก่อนที่หัวจะหัวเราะนะฮะในเชิงยอมแพ้เพราะคิดชื่อเพิ่มไม่ออกจริงๆหลังจากนั้นเฟตองเกนก็ยกตัวอย่างมาหลายรายอาทิเช่นเอริกบาฮาเรนมาร์คอังเดรแทเซเกนเฟอร์ชิลฟันไดมอยเซคีนมิเรเลมเปรนิชและก็มักซิยานซึ่งทางครูตัวก็พูดขึ้นมาเลยว่านั่นไงมักซิยานคนนั้นนั่นแหละเขาเป็นนักเตะระดับสตาร์ด้วยเหรอก่อนที่แฟนเกนจะหัวเราะเบาๆเป็นว่างานนี้นะผมก็เป็นการถามตอบนะฮะและก็เป็นการพูดเชิงประมาณว่าเขาไม่ได้กลัวมักซิยานเลยและมักซิยานนั้นก็ไม่ใช่นักเตะระดับ top class อีกด้วยเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปนะผมว่ามักซิยานนั้นจะพิสูจน์ตนเองได้ไหมในฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงนี้ แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับผีปลอราชันแปะค่าตัววารานก่อนจะยื่นซื้ออย่างเป็นทางการเท่านั้น โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในการขอซื้อตัวราฟาเอลวารานปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสของมาดริดโดยหวังจะเห็นราคาที่ถูกแปะป้ายเสียก่อนนะซึ่งทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังด้านการซื้อขายรายงานความคืบหน้าในดีลของราฟาเอลวารานว่ายังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการจากฝั่งแมนยูแม้จะเริ่มเปิดฉากท้าทามกับทางมาดริดตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วก็ตามที โดยวารานคนนี้เหลือสัญญากับทางราชันชุดขาวนะฮะเพียงแค่ปีเดียวและก็ไม่มีท่าทีมาว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปทำให้ทีมดังแห่งกรุงมาดริดนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะยอมปล่อยตัวออกไปจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อจะหลีกเลี่ยงการเสียฟรีในช่วงซัมเมอร์หน้าซึ่งทางโรมาโน่ระบุเลยว่าแมนยูจะรอดูมาว่ามาดริดนั้นตั้งค่าตัวของวารานคนนี้เอาไว้ที่เท่าไหร่ก่อนจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเป็นเรื่องเป็นราวนอกจากนี้นักข่าวคนดังรายงานข่าวเพิ่มเติมมาว่าดอนนี่ฟันเดอร์บีกกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์จะไม่ถูกนำไปพูดคุยสำหรับการเป็นส่วนหนึ่งของดีลนี้กับวารานอย่างแน่นอน เป็นว่างานนี้นะผมก็ดูแล้วดอนนี่ฟันเดอร์บิกที่มีข่าวมาว่าจะเอาไปแลกตัวกับวารานนะฮะก็บอกว่าไม่มีข่าวอย่างแน่นอนครับก็เหลือแค่มหาเทพเจสซี่ลินการ์ดคนเดียวเท่านั้นที่อาจจะมีข่าวต่อไปก็เป็นได้ต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มาต้ายอมรับปัดข้อเสนอหลายทีมก่อนจะเซ็นสัญญาใหม่กับทางแมนยู โดยงานนี้ทางผมทางคนมาต้ากองกลางจอมเก๋าออกมายืนยันแล้วว่าเขานั้นได้เลือกปฏิเสธข้อเสนอของสโมสรอื่นก่อนที่จะตัดสินใจนะฮะต่อสัญญากับทางแมนยูรองแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วต่อไปอีกหนึ่งปีตามการรายงานจากทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว โดยมิดฟิลด์สัญชาติปีรายนี้ตัดสินใจต่อสัญญาระยะสั้นนะฮะกับทีมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังจากที่เพิ่งหมดสัญญาไปโดยการต่อสัญญาในครั้งนี้จะทำให้เขานั้นค้าแข้งอยู่ในโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นปีที่เจ็ดหลังจากที่ย้ายมาจากทางเชลซีตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้ว โดยทางมาต้ายอมรับว่าก่อนหน้าที่จะเซ็นสัญญาใหม่กับทางทีมปีศาจแดงนั้นเขาได้รับข้อเสนอมากมายจากทางหลายสโมสรแต่ก็ยืนยันแล้วว่าตนไม่เคยเป็นความตั้งใจที่จะอำลาทีมตราบใดที่พวกเขายังต้องการให้อยู่กับสโมสรต่อไป โดยแน่นอนว่าผมเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์หลังจากที่หมดสัญญาไปและมันเป็นธรรมดาของโลกฟุตบอลที่คุณจะได้รับโทรศัพท์จากหลายๆสโมสรและคิดถึงความเป็นไปได้ในการย้ายไปค้าแข้งยังที่ใหม่ๆแต่ในอีกด้านหนึ่งความรู้สึกที่ได้อยู่กับสโมสรแห่งนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากฤดูกาลที่แล้วมันอาจจะเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากสำหรับผมและมันคงจะดูไม่ปกติหากต้องอำลาจากสโมสรไปแบบนั้นโดยแน่นอนว่าผมก็คิดถึงเรื่องการอยู่กับสโมสรต่อไปด้วยผมยังสามารถให้อะไรกับทีมได้อีกมากมายและก็เชื่อได้เลยว่าสโมสรก็คงเชื่อแบบนั้นเช่นเดียวกัน ผมรู้สึกมีความหวังและก็ตื่นเต้นมากที่จะคว้าแชมป์กับสโมสรแห่งนี้มันเป็นความรู้สึกที่สุดแสนพิเศษที่ได้เป็นนักเตะของที่นี่และมันจะยิ่งพิเศษมากยิ่งขึ้นถ้าได้แชมป์และนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมจึงอยู่ที่นี่และนักเตะทุกคนก็อยู่ที่นี่ด้วยมาต้าคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ครับ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ คอนเต้วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนอังกฤษก่อนจะดวลกับทางอิตาลีนัดชิงยูโร สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ โดยงานที่ทางอันโตนิโอคอนเต้กุนซือชื่อดังออกมาวิเคราะห์จุดแข็งและก็จุดอ่อนทีมชาติอังกฤษก่อนจะดวลกับทางทีมชาติอิตาลีในศึกยูโร สองพันยี่สิบ นัดชิงชนะเลิศ โดยความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปยูโร สองพันยี่สิบ รอบชิงชนะเลิศนะฮะซึ่งสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษจะดวลเดือดกับทางอาซูรี่ทีมชาติอิตาลีในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ดวลกันเวลาตีสองนาฬิกาณสนามเวมบลีย์กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ โดยคอนเต้ได้กล่าวว่าอังกฤษนั้นไม่เหมือนกับสเปนนะที่มักจะชอบส่งบอลกลับหลังอังกฤษเนี่ยพยายามที่จะเล่นงานคุณในสถานการณ์ตัวต่อตัวอยู่เสมอการเลี้ยงบอลการเลี้ยงตัดเข้าในไม่ได้มีแค่ราฮิมสเตอร์ลิงที่ทำแบบนั้นเท่านั้นแต่ยังมีโบกาโยซาก้าฟิลโฟเดนจดอนซานโชและก็แจ็คกิริชแน่นอนว่าหลายคนยกย่องแฮร์รี่เคนในเรื่องของการเก็บบอลและก็ประสานงานร่วมกับทีม ยกตัวอย่างเช่นประตูตีเสมอในเกมกับทางเดนมาร์กแน่นอนว่าเขานั้นเก่งในเรื่องนั้นเป็นอย่างมาก แต่เขาแข็งแกร่งที่สุดเมื่ออยู่ในกรอบเขตโทษ เป็นอาวุธหนักเลยก็ว่าได้ และผมจะให้เขาอยู่ตรงนั้นอยู่เสมอ ฐานะผู้จัดการทีม เพราะเขาสามารถทำลายล้างได้ นอกจากนี้พวกเขายังมีกองกลางที่มีร่างกายแข็งแกร่งมาก สองคนอย่างทางคาวินฟิลิป และก็ดีแคนไบรท์ซึ่งเป็นผู้เล่นที่สามารถสร้างสมดุล แต่จ่ายบอลแนวตรงนะฮะแบบหวังผลได้น้อยมาก มักจะจ่ายด้วยตัวเลือกที่ง่ายที่สุด จุดอ่อนของอังกฤษก็คือท่าแนวรับของพวกเขาโดน pressing ในตอนที่กำลังสร้างเกมขึ้นมาจากด้านหลัง พวกเขาจะแก้ pressing นี้ได้ไม่เก่งเท่ากับทางสเปน แต่ถ้าคุณเพิ่มการบุกนะฮะ การเล่น pressing และพวกเขาหนีออกมาได้ ก็ต้องระวังความเร็วในแนวรุกของพวกเขาให้ดี นี่เป็นสิ่งที่อิตาลีต้องแสดงประสบการณ์ของพวกเขาออกมา ในการอ่านจังหวะในแต่ละช่วงของเกมนั่นเอง และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับ ขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับผมนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ